สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้ผมจะพาไปชมสวนทุเรียนนะครับ การปลูกทุเรียน ที่อำเภอปลายพระยา ณ สวน ภูพยาของ ที่พี่สวัสดิ์เป็นคนดูแลอยู่ที่นั่นนะครับ ถ้าท่านพร้อมแล้ว เชิญเดินทางไปกับเราได้เลยครับ
ถึงทุ่งสงแล้วครับ ทานข้าวกันเสร็จเดี๋ยวก็ จะออกกันต่อครับ นกบินหลาครับวันนี้นกบินหลา ค่ำไหนนอนนั่น นกกระบินมันตัวเล็กเกินนะฮะ กินร้านป้าปิ่นครับมาที่นี่แวะร้านนี้ทุกที กับข้าว กินได้ครับที่นี่
มูลสัง
สวัสดีครับ มากันถึงแล้วมาถึงสวนป่าหวัดแล้วเนี่ยสวนป่าหวัด
สวนป่าวัด
มาถึงแล้ว
สวนป่าวัดจะมีของป่าวัดได้ของตัว
ของ
ก็ตามสัญญาที่บอกว่า พอเปิดเมื่อไหร่ก็เราต้องมาให้ได้
เราต้องมาครับเราต้องมา
เปิดปั๊บมาปุ๊บเหมือนกับลิงเนี่ย
ครับ
พอหลุดจากกรง
ก็ไม่มีฝนครับไม่เจอฝนเลยออกจากบ้านมาก็สะดวกครับทางสะดวกหมดทุก อ้าวมือนี้ครับนี่เจ้าของบ้านทำ
ของบ้านครับ
โอ้โหดูดิฮะอันนี้อะไรพี่หวันเนี่ย
ส้มโอน้ำเคยน้ำเคยนคร
อ๋อน้ำเค ยอ๋อ
แม่นั่ง
น้ำเคยน้ำเคยปลากระพงย่างต้มน้ำปลาไก่บ้าน
นี่ ไก่บ้านต้มน้ำปลาบ้านแท้ๆครับเนี่ยบ้านแท้ๆ
ไก่บ้านแท้
ไอ้นี่ปลาทรายใช่ไหม
สาทอดขมิ้น
นี่นี่นี่ของเด็ดของเด็ด
ไอ้นี่หมู
หมูสังหมูสัง
หมูหมู
อันนี้
ตรงนี้หมูอนุสังหมู
ปลาขี้เสียน อร่อยมากครับอร่อยมากอร่อยมากแม่ครัวโอเคเลยครับ แม่ครัวเยี่ยมมาก อร่อยดีครับ
คือรสชาติไหนถ้าออกเค็มสักหน่อยนั้นสุดยอดเลย
ต้องมาอีกครับต้องมาอีก ยัง ต้องมาอีกครับต้องมาอีก
นะฮะต้องมา
ต้องมาครับต้องมาไก่ต้มน้ำปลารับรองเมียกินทุกเที่ยว
ครับต้องมาครับต้องมา อ้าวมาต่อกันครับเพื่อนๆสวัสดีครับ ที่สวนภูพยานะครับของเท่าแก่วัด
เท่าแก่วะ
ของเท่าแก่วัดครับ
ผมเท่าแก่ผม
ของเท่าแก่ของเท่าแก่วัด
เท่าแก่ของเท่าแก่
ของเท่าแก่เท่าแก่วัด
ต้องพูดให้เป็นจังหวะ
โอ้โห นะครับวันนี้เรามากัน วันที่5นะครับ
วันญี่ปุ่นในหัวส่งอยู่ภูเก็ต
วันที่ 5 กันยา 2564ตอนนี้พี่หวัด ลง มูซานคิงนะครับที่นี่ สวนยางที่นี่ ในส่วนนี้ พี่หวัด ดูแลอยู่400ไร่นะครับจะเอาสวนยางเนี่ยออกทั้งหมดแล้วตอนนี้ก็ลงมือ ปลูกมูซานคิงบ้างหมอนทองบ้างนะครับเป็นทุเรียนจะเป็นทุเรียนทั้งหมดเลยครับ แล้วก็รอบๆเนี่ยจะปลูกไม้เบญจพรรณ นะครับ เช่นสักทอง ตะเคียนทอง ไม้มะฮอกกานี หลายๆอย่างครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินชมไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ ก็ตอนนี้อะไรจะออกนะครับพี่หวัด
กินอยู่ทั่วไหนเพื่อไม่ลงมาต้องไม่กิน
อ้าวนี่มันครับมัน
ไม่ท่านไม่
นี่มันนะครับ
เป็นซับแล้ว
นี่มันอะไรเนี่ยมัน
รอต้มได้แล้ว
มันฝรั่ง
ลืม
มันญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นครับมันญี่ปุ่นนะฮะเนี่ย
มันเจเป็น
นี่
มันญี่ปุ่น
นี่ครับมันญี่ปุ่นนะครับ
3 เดือน
อีก 3 เดือน ได้กินครับ พี่หวัดบอกว่าเดี๋ยวจะส่งไปให้ที่หาดใหญ่นะครับ
ยังไม่ลง
ลองดูนะครับนี่ฮะ เป็นของเท่าแก่ของเท่าแก่วัด นะครับ ที่เป็นสวนยางที่เห็นนี่ครับทั้งหมดเนี่ยประมาณ400ไร่นะครับ ต่อไปจะเป็นสวนทุเรียนทั้งหมดเลย แล้วก็มีทุกพันธุ์นะครับ
อ๋อ
นี่ครับวันนี้เราได้มาเยี่ยม นะครับ นี่เป็นมันญี่ปุ่นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะฮะใบแฉก ฮะ ก็ น่าจะได้กินเร็วๆนี้ นี่ครับเดี๋ยวผมจะให้ดูความแตกต่างนี่มันญี่ปุ่นนี่ฮะ แล้วก็นี่มันญี่ปุ่นอีกชนิดหนึ่งนะครับ
รอเดือนน้ำ รอเดือนน้ำแล้วก็
นี่ก็เป็น น้ำนะครับน้ำทั้งหมดเลย ก็ที่เป็นร่องนี่คือเป็นอ่างเก็บน้ำ
ข้างบนเนี่ยเป็นบ่อนั่น เดี๋ยวมันแล้วนั้น ขึ้นข้างบนเนี่ยเป็นตาเดียนเห็นนะ
แล้วก็ ข้างบนนั้นก็ปลูกแล้วนะครับปลูกเป็นมูซันคิง
ปลูกไปแล้วพันต้นอ่ะ
เป็นพันต้น นะครับ นี่ฮะยางนี่เป็นยางแก่นะฮะยางที่ จะไม่มีน้ำยางแล้วนะครับยางหมดอายุแล้วจะล้มออกทั้งหมดเลยทั้งหมดนี้ทั้งหมด400ไร่นะฮะในชุดแปลงนี้ ต่อไป พี่หวัด จะดีไซน์ไว้ว่าจะเป็นสวนเกษตรเชิงท่องเที่ยวนะฮะต่อไปนี้จะเป็นสวนทุเรียนแล้วก็มี
ทุเรียน
ไม้ผล ที่ออกมาขายมีมะขามมี
สับปะรด
มะละกอมีสับปะรดนะครับแล้วก็จะทำลงที่นี่ ที่ปู่พญานี่จะทำลงเองนะครับขายกิ่งพันธุ์ ขายต้นพันธุ์ ทุกอย่างนะครับที่นี่ถ้าที่นี่มีก็คือขายพันธุ์ทุกอย่างนะครับในพื้นที่400ไร่
ตื่นขึ้นมาผมต้องคิดว่าผมจะทำอะไร
โอเคเดี๋ยวก็เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ นี่คือไร่ภูพญานะครับ ไร่ภูพญาต่อไปจะเป็น สวนทุเรียนนะฮะแล้วก็เป็นสวนผลไม้อีกหลายๆอย่างแล้วก็ ที่นี่ โปรเจกต์นาเมเยอร์พี่สวัสดิ์ของเรานะครับ ได้คิดไว้ว่า จะทำเป็นที่เช็คอินนะฮะแล้วก็เป็นสวนเกษตรที่สามารถเข้ามาท่องเที่ยว ทำเป็นคาเฟ่นะครับที่ณจุดตรงนี้นะฮะ สวยครับสวยที่นี่สวย รายล้อมด้วยทุเรียนนะฮะเนี่ยฮะข้างล่างนี่เป็นทุเรียนแล้วทั้งนั้นเลยครับนั่นแหละ ครับ